รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับผม
อย่างโฟมยางขนาดเนี้ยก็จะดูดน้ำมันได้
แต่นี้ก็จะดูดได้
ถัง
<laughs>
สิบแปด เท่าของก้อน
ก็สิบแปดเท่าอ่ะ
ใช่ครับ
มันที่มันความหนาแน่นต่ำๆที่ลอยอยู่บนน้ำแล้วแล้วยังทดลองกับน้ำมันที่ จมน้ำมีน้ำมันอีกประเภทหนึ่งที่มีความหนาแน่นสูงแล้วก็จมน้ำมันก็ดูดได้
ดูดได้ด้วย
นะฮะผมเองก็เลยมีนวัตกรรมของตัวเองขึ้นมาเหมือนกันก็เลยมามองว่าบ้านเราเองเนี่ยมีพวกถ่านนะฮะที่ใช้ในการดูดซับกลิ่นได้เหมือนกันนะครับก็เลยมองว่าเจ้าถ่านนี่แหละน่าจะเอามาทำเป็นตุ๊กตาดูดกลิ่นได้ครับนะครับ แล้วก็จะช่วยให้แป้งโดตัวนี้มีส่วนผสมของการ ดูดกลิ่นได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเขย่าความคิดกับวิทย์รักโลกรายการที่จะเล่าเรื่องวิทย์วิทย์เพื่อปลุกความคิดให้คุณเข้าใจในสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ส้มจะเล่าในเรื่องของคราบน้ำมันที่ปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆมีทั้งหมดนะคะห้าอย่างด้วยกันที่น่ากลัวค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกทำให้ออกซิเจนในน้ำต่ำลงไปพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะน้ำเน่าเสียสัตว์น้ำต่างๆหายใจไม่ออก สอง พอสัตว์หายใจไม่ออกเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อสัตว์ต่างๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้แล้วก็ตายไปในที่สุด สามค่ะแสงแดดก็ไม่สามารถทะลุลงไปด้านล่างของแหล่งน้ำได้ก็ทำให้พืชเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วก็ตายในที่สุด สี่ มนุษย์เราถ้าสูดกลิ่นน้ำมันเข้าไปก็มีผลต่อระบบทางเดินหายใจแล้วก็กลายเป็นปอดอักเสบ ห้า สุดท้ายถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยนะคะได้สัมผัสกับพวกคราบน้ำมันต่างๆเราก็สามารถเป็นมะเร็งผิวหนังได้เหมือนกันค่ะวันนี้นะคะส้มก็เลยมีนวัตกรรมที่ช่วยในการดูดซับคราบน้ำมันบนผิวน้ำมาแนะนำกับคาร์บอนโฟมยางพาราว่าแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะกับอาจารย์พลอยทรายและน้องต้องนันทวัฒน์ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่กับอาจารย์พลอยทรายโอฮาม่านะคะแล้วก็น้องต้องนันทวัฒน์ขยันกสิกรรมค่ะทั้งสองท่านนี้นะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากับนวัตกรรมที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ ถามอาจารย์อย่างแรกถึงเรื่องของว่าน้ำมันที่มีสารปนเปื้อนนะคะ กับแหล่งน้ำที่มีสารพิษเนี่ยเรื่องนี้ก่อนอาจารย์มองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนมองนะ อาจจะดูไกลตัวแต่ความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของการปนเปื้อนของน้ำมัน
อืม
น้ำมันเนี่ยเวลาเดี๋ยวนี้เขาจะมีเรือเดินทะเลที่บรรทุกน้ำมัน
ใช
เนาะแล้วก็จะมีบางครั้งที่จะเกิดอุบัติเหตุ
่
อย่างเช่นที่มาบตาพุดก็เคยมีอุบัติเหตุที่เรือขนน้ำมันเนี่ยล่มแล้วก็ทำให้น้ำมันเนี่ย
อืม ค่ะ
รั่วไหล
ค่ะกระจายเต็มเลย
ออกมากระจายเต็มทะเลเลย
ค่ะ
ก็ส่งผลเสียก็คืออย่างนกเนี้ยถ้ามันไปเจอน้ำมันเคลือบอยู่ มันก็จะบินไม่ได้ มันก็จะตาย
อืม ค่ะ
เนาะพวกสัตว์ทะเลพวกเต่าพวกปลาเนาะมันก็จะตายเหมือนกัน
ใช่ไหม
เราก็เลยสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เป็นคาร์บอนโฟมยาง
นี่ล่ะค่ะ
นะผลิตจากยางพารา
เห็นบอกว่านวัตกรรมนี้นะคะคุณผู้ชมคือร่วมทำกับนักศึกษาก็คือในในเป็นเป็นกลุ่มเหรอคะหรือยังไงอะคะอาจารย์
ใช่ ค่ะก็เป็น
กับน้องต้องใช่ไหมคะน้องต้องเป็นตัวแทน
โครงงานเป็นโครงงานของเขาเลย
อ๋อเหรอโอ้เก่ง
ครับ
มีที่มาที่ไปยังไงถึงอยากทำเรื่องนี้
<chuckles>
อ่ะให้น้องต้องเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ
หน่อยค่ะ
ก็ตอนแรกนะครับเอ่อก็จะมีเหตุการณ์จากจังหวัดระยองที่อาที่อาจารย์ได้กล่าวไปครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ อย่างเช่นแบบแหล่งท่องเที่ยวหรือบริเวณชายฝั่งเนี่ยครับอาจจะปนเปื้อนสารเคมีทำให้แบบ
อืม
ททำให้นักท่องเที่ยวครับมีปริมาณลดลง อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
อย่างมหาศาลครับ เราจึงเอ่อคิดค้นตัวโฟมยางพารา โฟมคาร์บอนโฟมยางพาราตัวนี้ขึ้นมาครับเพื่อทดแทนการใช้สารเคมีแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตครับผม
อันนี้คือเราเห็นว่ามันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะเราก็เลยคิดค้นมาอันนี้พี่ถามหน่อยเราคิดค้นนานไหมอะสำหรับอันนี้คือคาร์บอนโฟมยางนะคุณผู้ชมนานไหมคะ
คิดได้ ได้ไอเดียมาจากไหน
<chuckles> ไอเดียคือตอนนั้นเรียนวิชา วิชาสัมมนาครับก็ได้ศึกษางานวิจัยต่างๆของต่างประเทศก็คือเขาจะใช้ผงถ่านกัมมันต์ครับใช้เป็นตัวดูดซับแต่ทีเนี้ยเราจึงคิดค้นที่จะใช้
เอ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้วัสดุที่มีอยู่ภายในประเทศไทยเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุนั้นก็คือ นำยางพาราครับมาขึ้นรูปแล้วก็ผสมกับผงถ่านกัมมันต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับให้ดียิ่งขึ้นครับ
อือฮึ อ๋อ
ลองดูนะคะ
ขอจับได้ไหมคะเอายางพารามาขึ้นรูปโอ้มันมันนิ่มมากอืมเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> มันนิ่มมันนิ่มยางพารามาขึ้นรูปแล้วอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
ผงถ่านกัมมันต์ครับที่ได้จากเอ่อขยะทางการเกษตรอย่างเช่นแกลบพวกฟางข้าวครับมาแปรรูปให้เป็นถ่านกัมมันต์ครับ
อ๋อนะคะก็กลายเป็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นเป็นชิ้นได้ไหมคะ
เป็นชิ้นก็ได้
เป็นชิ้นคุณสมบัตินะคะสำหรับคาร์บอนโฟมยางเนี่ยเรามีคุณสมบัติยังไงบ้างอะคะอาจารย์คะ
อืม มันจะใช้ยังไงเนื่องจาก
ค่ะเอาใช้ยังไงดีกว่าเนาะ
ยามัน ลอยน้ำ
อันนี้ลอยน้ำแน่นอน
อืมใช่
เพราะว่า ลักษณะเหมือนฟองน้ำไหมอะนิ่มๆเนาะ
อืม เหมือนฟองน้ำเนาะ คือถ้าเราพูดถึงยางพาราเราก็จะเจอ
ค่ะ
แบบนี้นะคะขออนุญาต
อันนี้คืออะไรอะคะ
นี่คือเวลาเขากรีดยางแล้วเขาส่งมาขายเนี่ย
อ่าก็จะเป็นอ๋อแบบนี้ค่ะ
มันก็จะเป็นลักษณะของแบนๆ คือจะไปขึ้นรูปเป็นถุงมือ เป็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ยางต่างๆที่เราเห็นแต่อันนี้ก็จะพิเศษอีกอย่างหนึ่งว่ามันลอยน้ำ
ที่เราเห็นอือฮึ ค่ะ อันนี้ลอยน้ำได้เพราะมันเบาอ่ะ
พอลอยน้ำได้นึกภาพน้ำมันที่มันกระจายอยู่บนน้ำเนาะ
อ่า
ถ้าเอาอันนี้ไปลอยมันก็จะเป็นตัวกัก
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันไม่ให้กระจาย
อ๋อเหรอ
แล้วมันก็จะดูดซับเข้าไปในตัว
อื
เนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยพอมันดูดน้ำมันแล้วเราก็สามารถจะเอามันไปรีดน้ำมันออก
ม ค่ะ ค่ะ
เอาน้ำมันมาใช้ใหม่
ค่ะ
ตัวมันเองรีดน้ำมันออกไปแล้วก็เอามาดูดใหม่
อ่าฮะ อ่า
อืม
อ๋อ คือง่ายๆ ดูดซับน้ำมัน
อืม
หรือว่าแบบสิ่งที่มันกระจายอยู่บนแหล่งน้ำ นอกนอกจากน้ำมันนี่อย่างอื่นได้อีกไหมคะนิวถามเพิ่ม
จากน้ำมันน่าจะใช้ได้ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยนอกจากน้ำมันที่มันความหนาแน่นต่ำๆที่ลอยอยู่บนน้ำแล้ว แล้วยังทดลองกับน้ำมันที่จมน้ำ
ค่ะ
มีน้ำมันอีกประเภทหนึ่งที่มีความหนาแน่นสูงแล้วก็จมน้ำ
อือฮึ ค่ะ
มันก็ดูดได้
ค่ะ ดูดได้ด้วย
ใช่
โอ้โห
แล้วถ่านกัมมันที่ใส่ไปเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการดูดซับพวกสารพิษ
ค่ะ
เนาะ พวกโลหะหนัก พวกอะไรอย่างอื่นๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะประยุกต์ใช้กับการเอาไปบำบัดแหล่งน้ำก็ได้
นะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาลงลึกกันนิดหนึ่งนะคะว่าแล้วที่เห็นเนี่ยขาวๆข้างหน้ากับเขียวๆนี่คืออะไรคะเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องต้องนะคะ
ให้น้องต้องละเล่าบ้างอะต้องบอกอยากเล่าแล้ว
อืม เพราะว่าเป็นคนที่
อันไหนนะครับ
พัฒนากระบวนการนี้ขึ้นมาว่า
ค่ะ อ่ะ
จากน้ำยางพารา
อ๋อ
เนาะจะ
โอเคครับ
อ่ะยังไง
มาเป็นคาร์บอนโฟมยางเนี่ยทำอย่างไร
ก็คือจะนำเอ่อน้ำยางพาราธรรมชาติครับมาผ่านกระบวนการทำให้เกิดฟองครับจากนั้นนำไปอบเพื่อที่จะให้เขาแห้งครับจากนั้นก็จะได้เป็นโฟมยางพาราขึ้นมา
อืมอย่าง
อืม
อย่างปัจอย่างปะ
ที่
นี่
พี่ส้มถืออยู่
นี่คือโฟมยางพาราก่อนนะคะเป็นขาวๆแบบนี้
ครับอย่าง ใช่ก็ใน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 ปัจจุบันนะครับเขาจะใช้เป็นหมอนยางพารา
ใช
หรือ่ว่าที่นอนยางพาราแต่ทีนี้เราก็จะพิเศษไปกว่านั้นก็คือจะนำตัวเนี้ยมามาแปลงรูปให้เป็นเอ่อวัสดุดูดซับน้ำมันโดยผสมกับผงถ่านกัมมันครับ
อืม ค่ะพิเศษ อันนี้คือสำคัญ
ใช่
ผงถ่านกัมมันประโยชน์ของเขาคืออะไรอะคะ
ก็คือเขาจะเอ่อประสิทธิภาพของเขาก็คือคือจะสามารถทำเป็นตัวดูดซับได้ดีอยู่แล้วแล้วก็มาผสมกับตัวนี้ก็จะจะทำให้สามารถดูดซับน้ำมันที่มีความหนืดมากๆเนี่ยได้ครับ
อืม อืมนะคะเขียวเขียวหยิบให้ดูได้ไหมคะ
อันนี้ครับ
นี่อันนี้ต้องเรียกว่าเขียวเขียวเขียว
ดำค่ะ
สีดำครับ
เขียวอันนี้ดำ
<laughs> ดำอันนี้คือ
นี่ตาบอดสีเหรอคะ
อันนี้อันนี้คือ
สีดำ
น้อง
ผงถ่านอยู่ข้าง
นี่
อันนี้คือ
ในครับ
คือเนี่ยผงถ่านกัมมันอ๋อรู้แล้วทำไมเขียวเนี่ยค่ะ
ผงถ่านกัมมัน อ๋อ
สะท้อนกลับไปผงถ่านกัมมันต้องใช้เยอะไหมคะ
<laughs> น้องส้มเคยเคยใช้ถ่านดูดกลิ่นในตู้เย็นไหมคะ
จริงๆถามว่าเคยไหม เคยใช้ด้วยแล้วก็มาไว้ในรถด้วยสำหรับส้มเองเนี่ยเวลาเราเอาถ่านเป็นก้อนๆหรือจริงเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นพวกผลไม้เนาะมันก็เหมือนทำให้แบบว่ากลิ่นที่แบบบางทีเราไม่ชอบอ่ะมันก็จะหายไปแต่คือมันไม่ได้หอมนะคะแต่มันกลิ่นไม่พึงประสงค์อ่ะมันก็จะเหมือนดูดไปประมาณนี้
อืม อืมอืม ใช่ อืม อืม ค่ะใช่ คือ อืมตัวถ่านกัมมันเนี่ยมันจะมีรูพรุนในระดับเล็กๆที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
ตัวนี้มันสามารถจะดูดเอาสิ่งต่างๆเข้าไปไว้ในรูพรุนได้
อ๋อ อ๋อ
อืม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอเราใส่เข้าไปกับตัว
ค่ะ นี่นะคะ
โฟมยาง
ตัวโฟมยางนี่นะขาวๆแบบนี้
เอ่อ เราก็จะทำให้เขาเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซับสิ่งต่างๆเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นแบบ
ก็จะกลายเป็น
สีดำครับ
นี้เลยสีดำ
ใช่
เราต้องใช้เยอะไหมคะคำถามคืออ้าวโหเยอะมากเลยน้ำมงน้ำมันที่มันกระจายอยู่ในตามท้องทะเลสมมุติเราจะต้องใช้เคยมี
อืม
case study ไหมคะเราต้องใช้เยอะประมาณเท่าไหนคะถึงจะดูดซับได้เคยมีการ
อืมดูดได้สักเท่าไหร่
ก็
แบบวิจัยหรือเราคิดค้นหรือมีการ test ไหม
ครับ ก็คือโฟมยางครับสามารถดูดซับได้ถึง สิบแปดถึงยี่สิบ เท่าเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว ก็คือหมายความว่าถ้าโฟมยาง
อืม
หนึ่ง กรัมเนี่ยครับสามารถดูดซับน้ำมันได้ถึง
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบ กรัม
โอ
ครับผม
อย่างโฟมยางขนาดเนี้ยก็จะดูดน้ำมันได้
้ ไม่ธรรมดา
แต่นี้ก็จะดูดได้
หนึ่ง
ค่ะ
ถัง
โอ้โห
สิบแปด เท่าของก้อนนี้
ก็สิบแปดเท่าอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
เขาบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วไงใช้ได้กี่ครั้งคะเอาแน่นอนสมมติเรานึกถึงฟองน้ำนะคะคุณผู้ชมเอาใช้แล้วบีบออกถูกไหมมันก็จะกลายเป็นว่าน้ำมันก็จะออกไปหรือน้ำมันมันก็จะออกไปแล้วบีบบีบอย่างเงี้ยแล้วเราต้องใช้ทั้งหมดกี่ครั้งหรือว่าใช้ปุ๊บแล้วทิ้งเลยไหมหรือยังไงอธิบายให้เข้าใจนิดนึง
อืม
ก็คือใช้หลังหลังจากใช้เสร็จนะครับ เราจะไปทำการรีดน้ำมันออก
อืม
ก็คือเรานำโฟมยางตัวเนี้ยกลับมาใช้ใหม่ได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบถึงยี่สิบ รอบครับ
สิบถึงยี่สิบรอบ
ค่ะ อันนี้วิจัยมาแล้ว
ใช่ครับ
รีดนี่คือรีดยังไงคะอาจารย์คะ
นี่ยังไงคะ
ก็
ก็บีบอย่างเงี้ยเหรอคะบีบแค่นี้เองต้องใช้
ก็ ก็
ก็แบบ
สบู่อะไรอย่างงี้ไหม
คล้ายๆเป็นคล้ายๆเครื่องรีดปลาหมึกอะครับ
อืมเหมือนเครื่องรีดปลาหมึก
เครื่องรีด <laughs> เครื่องปลาหมึก
<chuckles> ใช่
<laughs> นะคะก็คือเป็นการรีดเพื่อให้น้ำมันมันออก
อืม
ใช่ครับ
สิบถึงยี่สิบรอบ
ใช่
ต่อชิ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ยี่สิบรอบกว่านี้ก็ยัง
ใช่ครับ
โอ
ใช้ได้
ยี่
้
อีก
สิบ รอบก็ยังใช้
ก็ยังใช้ได้
อืม
ใช้ได้อีกครับ
อีกนะคะแต่พอเสร็จปุ๊บอะพอยี่สิบรอบแล้วเราเอาไปทิ้ง
อ่าสมมติว่าเปื่อยแล้วอย่างเงี้ย
มันจะกลายเป็นขยะไหมเพราะว่าคุณผู้ชมคะเขาดูดซับน้ำมันหรือดูดซับสารพิษหลายคนก็จะงงว่าเอ้าสุดท้ายเหมือนเราดูแลสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมกลายไปเป็นขยะอีกหรือเปล่าอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นไหมอะ
อ๋อ อ๋อ ก็ไม่ครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเราเราทำมาจากเอ่อของที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วถ้าเขาหมดเอ่อหมดอายุการใช้งานก็คือสามารถนำไปฝังดินหรือเป็นอะไรก็จะทำให้เป็นขยะอินทรีย์
อืม อ่า
ครับ
ก็กลายเป็น
ก็กลายเป็นดินเป็นปุ๋ย
เป็นดินเป็นปุ๋ยได้
ดินปุ๋ยไป โหดีมากเลยอะสุดท้ายก็เหมือนเป็นวงกลมอะค่ะเป็นไซเคิลอะค่ะคุณผู้ชมกลับมาเป็นสิ่งแวดล้อมอีกนะคะแต่อีกหนึ่งอย่างที่ส้มสงสัยค่ะแหล่งน้ำที่ใช้ตอนแรกก็คือดูดซับน้ำมันแล้วถ้าแหล่งน้ำอื่นๆล่ะคะอาจารย์ใช้ได้ไหมคะ
<chuckles> ครับ
ค่ะแหล่งน้ำอื่นๆก็ใช้ได้ค่ะคือไม่ใช่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุจากเรือขนน้ำมันแต่ว่าจะเป็นพวก
อย่างเช่น อืม
อ่า ร้านซ่อมรถ สมมุติว่า
ร้านซ่อมรถอืมยังไงคะอาจารย์
อืม ก็จะมีพวกน้ำมันเครื่องใช่ไหมคะ
โอ้ใช่
ที่แบบว่ามันก็จะมีการหกเลอะเทอะ
<laughs> อืม
แล้วก็ถ้าราด
ที่พื้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
น้ำล้างไปมันก็จะไหลลงไปในท่อระบายน้ำอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
หรือว่าที่เกิดจากอุตสาหกรรมอาหาร
อืม
เวลาน้ำเราทอดหรืออะไรที่ทำให้มีน้ำมันออกมา
ค่ะ
แล้วถ้าล้างกระทะลงไปถ้าอย่างนั้นมันก็จะ
โอ้โห
ทำให้
ท่อตันอ่ะใช่แล้วก็ไม่ดีอีกกลายเป็นน้ำเสีย
อืม เนาะน้ำมันที่ปนเปื้อนเข้าไปในแหล่งน้ำมันก็จะสุดท้ายก็จะไหลลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดผลเสียกับสิ่งแวดล้อม
อืม นะคะ
นะคะ อันนี้เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการที่จะเก็บกักน้ำมันแยกน้ำมันออกมาจากน้ำเพื่อ
ค่ะ นี่
นำไปกำจัดให้ถูกวิธีได้
นะคะ
ต่อไปค่ะ
โอ้โหดีงามมากๆเลยค่ะก็คือเอาง่ายๆแหล่งน้ำที่มีน้ำมันปนเปื้อนหรือสารพิษเนี่ยได้แน่นอนแต่แหล่งน้ำอื่นๆก็สามารถใช้ได้อีกด้วยใช่ไหมคะอาจารย์มองว่าในในโครงการเนี้ยประสบความสำเร็จไหมคะเห็นบอกว่าได้รางวัลกลับมาด้วยไปที่ไหนมารางวัลเนี่ยนะคะไปประกวดมาให้น้องต้อง
ค่ะ ค่ะ ให้เจ้าตัวดีกว่า เพราะว่าเป็น
ได้
รางวัลของนักศึกษา
พูดถึงความภูมิใจนิดนึง
ก็เออก็ผมก็รู้สึกภูมิใจมากกับเออสิ่งประดิษฐ์อันนี้นะครับ
ค่ะ อือหือ
เป็นนวัตกรรมใหม่
อืม
ซึ่งรางวัลที่ได้รับนะครับจะเป็นรางวัลเหรียญทองแดงอันแรกเมื่อปีหกสองครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็น
ปีที่แล้วที่เริ่มที่เริ่มทำ
ปีที่แล้วนี่กล่องน้ำเงินนะค่ะเป็นรางวัลอะไร
<laughs> เป็นเป็นรางวัลเหรียญทองแดงครับจากงาน
เหรียญทองแดง
Thailand Research Expo ครับผมของวช
อ๋อ คุ้นๆเลยนี่แหละนะคะ
<laughs> แล้วก็ทีนี้นะครับเราเอ่อได้ทำเอ่อเพิ่มประสิทธิภาพโฟมยางตัวนี้ขึ้นมาอีก
อืม ค่ะ ยังไง
ก็คือจะทำให้สามารถดูดซับน้ำมันได้มากขึ้น
อ๋อเหรอ
แล้วก็สามารถจุน้ำมันได้เยอะขึ้นครับ
นะคะ
แล้วก็ใช้ได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็จะได้รางวัลเอ่อรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อืม
ของงาน Thailand Green Design Board ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
โอ้โหเขามองกล้องไปนะคะแล้วเขาก็มองรางวัลไปด้วยแล้วเขาก็ยิ้มให้ส้มไปด้วยส้มก็ยิ้มกลับมาอีกทีคือตอนนี้ยิ้ม
<chuckles> ค่ะรางวัลรางวัล
แล้ว
ทั้งหมดแล้ว
สุดท้ายรางวัลสุดท้าย
แล้วก็รางวัลล่าสุดนะครับเมื่อวันที่หกครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
รางวัลเหรียญเหรียญทองครับ
ค่ะ
งานวันนักประดิษฐ์ของวชเหมือนกันครับ
โอ้โหอาจารย์ภูมิใจไหมคะลูกศิษย์ได้รางวัลขนาดนี้อะค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะภูมิใจมากว่าเป็นเป็น
ภูมิใจไหมคะ <laughs>
เรื่องที่เกิดจากไอเดียของนักศึกษาเอง
ค่ะ
แล้วก็นักศึกษาอยากจะทำสิ่งประดิษฐ์ที่หน้าตาแบบนี้เอาไว้ดูดน้ำมันนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าสืบค้นมาจากงานวิจัยที่เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา
ค่ะ
เราก็ช่วยกันออกไอเดียว่าทำยังไงมันถึงจะพัฒนาขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราก็ใช้กระบวนการวิจัย
อืม
เนาะให้เป็น ขั้นตอน แล้วก็ทดสอบสมบัติของวัสดุเนาะตามที่มันควรจะทำ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็ทำได้อย่างครบถ้วน
ค่ะ
ก็เลยมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็ถึงที่ได้รางวัลมาเนี่ยก็เพราะว่าทำโปรเจกต์เนาะทำงานวิจัยได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ค่ะ นะคะ คุณผู้ชมหลายท่านคงสงสัยในใจว่าแล้วน้องเรียนอยู่ปีไหนคะตอนนี้
อ๋อตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วครับ
ปีสี
ครั่บผม
นี่คือเด็กปีสี่เขาก็จะมีเหมือนเป็นโครงการถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่จะเหมือนคิดค้นสิ่งต่างๆ หรือเป็นนวัตกรรมเนี่ยเอามานำเสนออาจารย์ใช่ไหมคะ
ค่ะโดยเฉพาะสาขาวิชาเคมีของสวนสุนันทาเราเนี่ย
อ่า
เราเน้นการทำวิจัย ทุกคนจะต้องมีโปรเจกต์ของตัวเอง
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งก็จะได้ไอเดียมาจากหลายๆที่ที่เราให้ไปทัศนศึกษาบ้าง
ค่ะ
นะคะ ให้ไปสืบค้นจากงานวิจัยบ้าง แล้วก็พัฒนาเป็นโปรเจกต์ของตัวเอง ซึ่งระยะหลังนี้ก็เราก็เน้นการทำชิ้นงานทำนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ถ้ามันเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยก็จะยิ่งดี
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ขาถามเพิ่มเติมค่ะ คาร์บอนโฟมยาง นอกจากที่ไว้เรียกว่าเป็นการดูดซับใช่ไหมคะ ดูดซับสารพิษแล้วเนี่ยเรายังดูดซับอื่นๆอีกได้ไหมอะ
ค่ะก็อันตัวโฟมยางนี้ยังไม่ได้ลองกับอย่างอื่นแต่ว่าตัวที่เป็นคาร์
เคยได้ลองอย่างอื่นบ้างไหมคะ อืม
activated carbon หรือคาร์บอนตัวถ่านกัมมัน
ค่ะ
นะคะ เราได้เคยนำไปใส่ลงในดินเหนียว
อืม
เนาะ ทำเป็นดินเผาที่ผสมถ่านกัมมัน แล้วก็นำไปดูดซับสีย้อม สีย้อมผ้าจากโรงงาน นี่ก็ทำได้ ได้ประสิทธิภาพที่ดีด้วย
นะคะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านนะคะ ได้ฝากถึงเรื่องของอย่างแรกแน่นอนสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดที่สุดก็คือเรื่องการอนุรักษ์แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม อาจารย์มองว่าตรงนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์เรายังไงบ้าง เริ่มจาก
ถึงแล้วก่อน
น้องต้องก่อนดีกว่า เชิญค่ะ
ผมนะครับก็อยากขอเอ่อฝากทุกๆท่านนะครับช่วยกันเอ่อดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นการลดการใช้ถุงพลาสติกหรือว่าทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะครับหรือว่าอาจจะเป็นของเสียจากการทำอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะถ้าสามารถบำบัดได้ก็อยากให้บำบัดได้เลยครับ
ค่ะ อาจารย์เชิญค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะ หลัก สาม อาร์ reduce การลดการใช้สิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ reuse ใช้ซ้ำบ่อยๆ การใช้ถุงผ้าซ้ำๆเนาะ การใช้พวกอุปกรณ์อะไรที่เมื่อเสียแล้วก็ซ่อมเนาะ แล้วก็การรีไซเคิล การที่เราเอาอย่างเช่นขวดน้ำเนี่ย ถ้าเราจะทิ้งไปมันก็จะใช้แล้วทิ้งกลายเป็นขยะ ถ้าเรานำมาเข้ากระบวนการรีไซเคิลทำให้มันกลับมาเป็นวัสดุได้ใหม่ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะ คุณผู้ชมที่อาจารย์ได้พูดมานะคะ ก็คือง่ายๆเลย ถ้าเรารู้จักคิด รู้จักค้นหานะคะ รู้จักวิเคราะห์ แล้วก็วิจัยก็จะได้สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่นนี่เลยค่ะ คาร์บอนโฟมยางนะคะ วันนี้ขอบคุณทางน้องต้อง แล้วก็อาจารย์พลอยทรายมากๆ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่คุณผู้ชมคะรายการของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าพี่เต้าหู้มาอีกแล้วค่ะ พี่เต้าหู้บอกว่าวันนี้นะคะเขามีเรียกว่าเป็นถ่านที่สามารถดูดกลิ่นได้ แต่ว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่เต้าหู้มาเล่าให้ฟังไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผม Hoo DIY นะครับ หลังจากที่อาจารย์และน้องต้องได้พาไปดูนวัตกรรมการดูดซับน้ำมันอันสุดยอดแล้วนะฮะ ผมเองก็เลยมีนวัตกรรมของตัวเองขึ้นมาเหมือนกัน ก็เลยมามองว่าบ้านเราเองเนี่ยมีพวกถ่านนะฮะที่ใช้ในการดูดซับกลิ่นได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยมองว่าเจ้าถ่านนี่แหละน่าจะเอามาทำเป็นตุ๊กตาดูดกลิ่นได้ครับ ส่วนอุปกรณ์และวิธีการทำจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับที่เราต้องใช้เลยก็คือถ่านนั่นเองนะครับถ่านที่ใช้หุงต้มนี่แหละนะครับ แต่เราเลือกมาเฉพาะถ่านที่มันเป็นหักๆนะฮะหรือเป็นเกล็ดๆเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ต้องเลือกก้อนโตๆเพราะว่าเราจะเอามาทุบให้ป่นนะครับผมจะได้ง่ายขึ้นครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือครกหินนั่นเองนะครับ แบบนี้เลยเอาไว้ตำถ่านให้ ละเอียดเป็นผงเลยครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ แป้งโดนะครับ หลายๆคนสงสัยว่าแป้งโดคืออะไรนะครับ ก็คือตัวดินปั้นที่ทำมาจากแป้งนะครับ เด็กๆเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันบ่อยเลยแต่ว่าผู้ใหญ่อาจจะงงๆนะฮะแป้งโดนี่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราปั้นเป็นรูปทรงต่างๆแล้วเนี่ยนะครับพอมันแห้ง นะฮะน้ำที่อยู่ข้างในมันระเหยไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นก้อนแข็งได้รูปทรงที่ต้องการนะฮะเหมาะกับการมาปั้นเป็นตุ๊กตาของเรา อุปกรณ์ต่อมานะครับ ที่จะขึ้นรูปตัวแป้งโดของเราให้เป็นรูปทรงต่างๆเป็นอะไรต่างๆของเราเนี่ยก็คือตัวบล็อกที่มาแบบนี้ฮะอาจจะเป็นบล็อกที่ใช้ เ, เล่นกับพวกงานก่อ พวกปราสาททรายนะฮะหรือว่าบล็อกที่ทำขนม ต่างๆนะครับเราก็เลือกมามาทำได้อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นบล็อกของเปลือกหอยนะครับ ทำเป็นตัวอย่างเอาไว้แล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ชึบ หรือจะเป็นบล็อกแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเป็นบล็อกแบบปั๊มขนมคุกกี้ วิธีการทำนะครับเริ่มต้นขั้นแรกเลยเราต้องทำผงถ่านให้ได้ก่อนนะเราก็เอาถ่านนี่แหละครับ เลือก ที่เป็นเกล็ดเล็กๆหน่อยนะครับ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ ตำนะครับ เราก็จะเอาถ่านผงถ่านตัวนี้นะครับ มาผสมกับตัวแป้งโดที่เรา นวด ไว้แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ถ่านใส่เข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็คือนะครับเราได้แป้งตัวนี้ละ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ลงไปในแม่พิมพ์นะครับ เราเลือกแม่พิมพ์เปลือกหอยแล้วกันเพราะว่าลายมันดูสีสันมันเหมือนกับเปลือกหอย หอยมือเสือนะครับ ใส่เข้าไป อัดเข้าไปในบล็อกให้แน่นเลย จากนั้นเราก็ใช้ สีอีกสีหนึ่งใส่เข้าไป ตัวนี้จะเป็นส่วนของสีที่เป็นเปลือกหอยนะครับ ส่วนสีที่เป็นข้างในเปลือกหอยเราใช้สีส้มแล้วกัน กดให้แน่นกับแม่พิมพ์ ส่วนที่เกินออกแล้วก็บีบออก แล้วก็ใช้ตัวนี้ใช้ตัวกลิ้งนะครับ อัดให้แน่นอีกทีนึง ส่วนแป้งที่เกินออกไปมันก็จะ ถูกไล่ออกไปข้างนอกเอง นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับในการ พิมพ์บล็อกของแป้งโดนะครับคุณอาจจะใช้วิธีการ ปั้นเป็นรูปทรงต่างๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้แม่พิมพ์ก็ได้ ปั้นเป็นรูปทรงต่างๆเลยก็ได้ เดี๋ยวจะลองแกะออกมาให้ดูนะครับ วิธีแกะก็คือค่อยๆงอแม่พิมพ์แล้วบีบออกมา ฟึบนี่ฮะ ได้เป็นรูปเป็นหอยเชลล์ อ่าเป็นหอยมือเสือสิหรือหอยเชลล์นะครับอ่า ข้างหลังก็เป็นฝา ก็จะได้ชิ้นงานหนึ่งชิ้นแล้ว ครับผม หรือถ้าคุณไม่ทำบล็อกแบบนี้นะฮะเราจะใช้ตัวบล็อกที่เป็น ตัว อักษรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราก็ปั้นแป้งโดให้เป็นแบนๆไปกับพื้นแล้วก็ใช้ตัวนี้พิมพ์กดลงไปนะครับ ทำเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งโชว์ก็ได้เอาไปวางไว้ในจุดต่างๆของบ้านที่มีกลิ่นอับนะฮะอย่างตู้เสื้อผ้านะฮะตู้เย็นนะครับห้องน้ำนะครับเอาไปวางนอกจากสวยงามแล้วก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยครับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับสาระดีๆมากมายที่สำคัญอย่าลืมนะคะเราต้องช่วยกันปกป้องแหล่งน้ำเพราะเราต้องใช้น้ำแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องช่วยกันในการดูแลรักษาระบบนิเวศของเราด้วยค่ะหมดเวลาแล้วนะคะกับรายการเขย่าความคิดกับวิทย์รักโลกค่ะวันนี้ส้มลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สรุปว่ามันเป็นผลพวงนะคะจากการที่มีการสะสมของก๊าซเรือนกระจกอยู่เป็นจำนวนมากนะคะในปัจจุบันนี้ไม่เพียงแต่ประเทศไทยแต่ว่าหลายประเทศทั่วโลกเนี้ยเผชิญกับปัญหาเรื่องของภาวะอากาศสุดโต่งนะคะหรือเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
extreme climate event
เป็นโปรเจกต์ที่แบบห้ามปล่อยก๊าซอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ค่ะ เขาเรียกกันว่าเป็นพิธีสารนะคะไม่ทราบว่าคุณส้มเคยได้ยินไหมเป็นพิธีสารเกียวโตหรือว่าเกียวโตโปรโตคอล
ค่ะ อืม
ฟึบ ทีนี้เราก็จะได้ ตัวกระถาง